Hi everybody,
Hi everybody, welcome to our channel
welcome to our channel
with Easy English
by ป้าดาว
and ป้าเนียน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ห่างหายกันไปนานนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ คงคิดถึงพวกเราบ้างนะคะ
อ่าใช่ใช่
ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับการทักทายคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ค่ะ การทักทายที่ไม่ใช่มีแค่ How are you นะคะ มีมากกว่านั้นค่ะ
Hi, good morning, good good afternoon, good evening
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้มาดูกันว่ามีอะไรบ้างป้าเนียนมีอะไรบ้างอ่ะ
ค่ะยก อ่า ประโยคที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ
อ่า นอกจาก how are you แล้วนะคะก็ยังมี
ค่ะ
how are you doing นะคะ
How are you doing แปลว่าอะไรอ่ะป้าเนียน
ใช่ค่ะแปลว่า เป็นไงบ้างค่ะ
เป็นไงบ้าง
สบายดีไหมค่ะ
มา How are you doing คุณเป็นยังไงบ้าง
ใช่
เป็นเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม
ค่ะ ค่ะ
ทำนองนี้ค่ะคุณผู้ชม
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วมีอะไรอีกอ่ะป้าเนียน
ค่ะ นอกจาก how are you doing นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังมีอ่า how have you been ค่ะ
How have you been นะคะคุณผู้ชม
How have you been
ก็ความหมายค่ะ
ค่ะ
เหมือนกันใช่ไหมคะ
อ๋อเป็นไงบ้าง ความหมายคือว่าช่วงเร็วๆนี้ไปทำอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ
อืม สบายดีไหม
เป็นไงบ้างอ่ะค่ะค่ะ
อ๋อค่ะค่ะอ๋อค่ะ
ค่ะ
อะไรอีกอะป้าเนียนอยากรู้อยากรู้
อืม อ่ามีอีกมีอีก มีอีกนะคะค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
How is going How is everything going ค่ะ
How is everything going คือเวลาฝรั่งเขาถามนะคะคุณผู้ชม คือคำพวกนี้จริงๆก็คือคำทักทายว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็มีอะไรอีกอะป้าเนียน
อ่า How is everything going นะคะ ก็ยังมี
How is everything going
ค่ะอ่า ทวนทวนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็นะคะ แล้วก็ แล้วก็ยังมีอีกคำอีกประโยคนึงก็คืออ่า
ค่ะ
อ่า How are you going
How are you going ไม่ได้แปลว่า คุณจะไปที่ไหนอะไรอย่างนี้เหรอป้าเนียนแปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ How are you going
ค่ะ
ก็เหมือนกันเป็นไงบ้างอะค่ะ
How are you going
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
สรุปก็คือว่าคุณเป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมทำนองนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ แล้วก็อีกอีกประโยคนึงมีอีกมีอีกค่ะ
ยังมียังมี
ยังไม่หมดค่ะป้าดาวยังมีอีกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็
ค่ะ
อ่า คนจะเคยได้ยินกันนะคะ อย่างเช่น
ค่ะ
What's up ค่ะ
What's up?
อ่า What's up ค่ะ
What's up
ค่ะ
ช้าๆคืออะไรอ่ะ What is up?
What is up นั่นแหละ ค่ะค่ะฮะ
What is up แปลว่า
เป็นไงบ้างนะคะแต่นะคะประโยคนี้นะคะเป็นประโยคที่อ่าใช้กับคนที่รุ่นเดียวกันเพื่อนกันคนสนิทกันอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ต้องถามเรื่อยๆเนี่ย ค่ะ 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 เป็นภาษากันเองว่างั้นเถอะ
เป็นภาษากันเองค่ะ
คือไม่ไม่ไม่ต้องเป็น
ค่ะ ค่ะ
ไม่ไม่ต้องพิธีรีตองว่างั้นเถอะใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะค่ะ ใช่
อ๋อ
มันจะมีคำอีกคำหนึ่งนะที่เป็นพิธีรีตองหน่อยก็คือว่า
ค่ะ
how do you do นะคะ ว่า
How do you do?
ค่ะ
How do you do?
ค่ะ
อ่าใช่ได้ยินบ่อยเลยป้าเนียนคำนี้
ค่ะค่ะใช่ใช่ใช่ไอ้คำนี้นี่เป็นคำค่อนข้างเป็นทางการมีคำสุภาพค่ะสมมติว่าคนที่เรายังไม่เคยรู้จักกันแล้ว
อ๋อค่ะ ค่ะ
อ่า แนะนำกันแล้วก็จะใช้คำว่า
อ๋อค่ะ
how do you do นะคะ เขาก็จะเขาจะตอบว่า
How do you do?
how do you do เหมือนกันนะคะ
อ้าวจริงเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วไม่ได้บอกว่า I'm fine I'm quiet <laughs> I'm quiet ไม่ใช่ค่ะ
อื ม อ้าวไม่ใช่ป้าดาป้าดาไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะป้าดาไม่ใช่
I am fine นะคะ
ใช่ค่ะค่ะนอกจาก
I'm fine แล้วยังมีอีกไหมยังมีอีกไหมป้าเนียน
ฮะ มีมีอีกค่ะป้าดามีค่ะค่ะ
อยากรู้อยากรู้ค่ะ
What's new ค่ะ
What's new
ค่ะ What's new
ช้าๆคืออะไรอะป้าเนียน
What is new นะคะ
What What is new มีอะไรใหม่ไหม
มีอะไรช่วงนี้มีอะไรใหม่ๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะแล้วมี
อ๋อเหมือนถามเหตุการณ์สภาพเหตุการณ์เป็นยังไงบ้าง
มีอะไรอัปเดตไหมอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างนะฮะเป็นไงบ้างช่วงนี้มีอะไรใหม่ๆไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าโอเคใช่ใช่อ๋อ
ซึ่ง
อืม
ถ้าเป็นคำตอบนะคะ
ค่ะ
คำถามพวกเนี้ยก็ตอบประมาณเดียวกันก็อย่างเช่นว่าอ่าอย่างเช่นว่า yeah
ค่ะ What is new? What is new?
อืม yeah yeah good เนี่ยอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
yeah good อะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ฮะหรือว่า
อืม อืม
yes I'm good
ค่ะ
ค่ะ เป็นไงกันบ้างค่ะ คุณผู้ชมค่ะ กับประโยคง่ายๆนะคะคำทักทายค่ะ ประโยคง่ายๆสั้นๆนะคะค่ะ
ค่ะ ก็คลิปนี้เราก็หอมปากหอมคอนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
คลิปต่อไปเราจะคุยกันเรื่องอะไรป้าเนียน
อืมคลิปต่อไปอยากรู้นะคะ ต้องติดตามค่ะ
อ๋อค่ะ คลิปนี้เราก็ขอฝากคุณผู้ชมไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบป้าดาวกับป้าเนียนนะคะ กดไลค์ กดแชร์กดติดตาม
กดแชร์ กดติดตาม
ก็จะกราบขอบพระคุณเป็นพระคุณมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม
ขอบคุณค่ะล่วงหน้าค่ะ
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ
ค่ะ Next time.
next time
Hello
Hi
เออ
โอ้ hi ก็ hello เนี่ย
Hi Hi
เนี่ย Hi everybody,
Hi everybody. Welcome to our channel
welcome to our channel.
with Easy English.
Bye.
ดาวมันยังมาหมดเจ้า
เอาไหม